สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็อยู่ห้องเนาะ เมื่อเช้าก็ทานอาหารนะคะ ที่นี่คือระเบียงนะคะ ก็ออกมาดูธรรมชาติเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยน background นะคะ จากปกติก็จะถ่ายในห้องเนาะ วันนี้ก็มีแนะนำค่ะ น้องโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่ อันนี้น้องส้มนะ น้องส้ม <laughs> ก็เป็นปกติเป็นคนไม่ค่อยปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าเป็นคนมือร้อน อืม ตั้งแต่เด็กอะค่ะ เรียนเกษตรก็ปลูกอะไรไม่เคยขึ้นเลย <laughs> ปลูกอะไรก็แคะแกนเนาะ เออ เป็นคนเขาเรียกคนมือร้อนเนาะ บางคนมือเย็นใช่ไหม แค่เอาไปปักก็ขึ้นแล้วนะ เรานี่ก็เหี่ยวเฉาตายเป็นธรรมดา <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เลี้ยงนะคะ ก็แต่ว่าพอตอนที่ อ่า อ่า ก่อนเป็นโควิดอะเนาะ เออ ประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ ก็ต้นเดือนพฤษภาเนาะ อยู่ๆก็รู้สึกว่า อืม อยากปลูก อยากมีต้นไม้อยู่หลังห้อง อยากจัดระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตรงข้างหลังเนาะเป็นแฟลตเนาะ ที่นี่เป็นแฟลตเนาะ ก็จะมีต้นไม้อยู่แล้วนะคะ ก็ชอบมองออกมาจากนอกหน้าต่างเนาะ เออ แล้วก็คิดถึงพวกคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ เราควรจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่อยากออกไปไหนเนาะ เราก็อยู่แต่ในห้องแอร์ใช่ไหม เราก็ออกมารับแสงแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เออ เริ่มคิดที่จะจะจัดห้องนะคะ ก็ล้างระเบียงนะคะ ล้างระเบียงก็ปกติก็ตากผ้าเนาะ เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ซักนะคะ <laughs> เดี๋ยวซักปุ๊บก็พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ตากผ้าแทนเนาะ อ่า แต่ก็มีต้นไม้ก็ดีค่ะ เนาะ โรสแมรี่ก็มีกลิ่นหอมนะ เออ เปิ้ลก็จะเอาไว้ตากแดดนะคะ แล้วก็พอมันแห้งอะค่ะ ก็เอาทำเป็นอโรมาในห้องนะคะ หอมมากเลยเนาะ หอมหอม แล้วก็มีความเชื่อนะคะว่าต้นโรสแมรี่เนี่ยเขาไล่พลังงานที่ไม่ดีด้วยนะคะ เพราะคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นที่มาจากอโรมาเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่าเขาบอกว่าจะกำจัดสิ่งไม่ดีในในสถานที่เนาะให้แบบดีค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแฟลตที่นี่ใครอยู่มาบ้างถูกไหมอ่าเราก็เพิ่งมาอยู่เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ แต่ก็ยังดีเนาะที่แบบพักฟรีนะคะ แล้วก็เหมือนคอนโดเนาะ เออหนึ่งห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีค่ะ เป็นสวัสดิการเนาะ ที่รู้สึกว่าแบบ เออดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม วันนี้ก็เลยมาออกนอกสถานที่ <laughs> จริงๆก็อยู่ในสถานที่เนาะ อืม วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องความกลัวนะคะ อืม ความกลัวเมื่อวานพอดีว่า อืม อยู่เวรต่อมาหลายวันเนาะ แล้วก็เมื่อยนะคะ ก็เลยไปนวดนะ อืม ไปนวดก็ไปร้านที่ที่แบบเรานวดประจำเนาะ เออ จะเป็นที่ที่ค่านวดไม่แพงนะคะ แล้วก็ หมอทุกคนนวดดีหมดเลย อืม อันนี้พิสูจน์มาแล้ว ก็เลยไม่ต้องแบบไปนั่งคาดเดาเนาะว่าฉันจะเจอหมอคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงกับหมอคนไหนด้วยเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ที่นี่เนี่ยแบบมาตรฐานเขาดีนวดดีนะคะ อืม ก็เลยไปนวดนะคะ พอนวดเสร็จปุ๊บก็ ก็กลับมา กินยาคลายกล้ามเนื้อสักหน่อยเนาะ แล้วก็นอนหลับสบายนะคะ เช้ามาก็จริงๆก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่า วันนี้วันหยุดนะคะ ก็เลยนอนต่อนะคะ ตื่นก็ตื่นเจ็ดโมงนะ อาบน้ำอาบท่าก็ จัดห้องนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็ เปลี่ยนทำความสะอาดหิ้งพระเนาะ แล้วก็ เก็บดอกไม้ที่เราไหว้ถวายนะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนเนาะ ให้ ให้ในห้องมีกลิ่นธูปกลิ่นเทียนเนี่ยค่ะ เอ่อ ก็ มีเขาบอกว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย สิ่งดีๆเนี่ยเขาชอบกลิ่นแบบนี้เนาะ เราก็อยากจะมีสิ่งดีๆอยู่รอบๆตัวเราถูกไหมคะ อ่า นะคะ แล้วก็ฟังคลิปดีๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเลือกฟังได้เนาะ ข่าวสารที่ลบๆก็ไม่ต้องฟังหรอกค่ะ ฟังแล้วก็เท่านั้นเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าได้เผอิญฟังแล้วก็แค่คิดว่าอ๋อ มัน มันได้อะไรจากตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเลือกได้ก็เลือกแนวที่มันเป็นบวกๆดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ พลังงานลบมันแรงเนาะ อืม พลังงานลบแรงนะคะ เพราะว่า จะเกิดพายุสุริยะ บ่อยครั้งเนาะช่วงนี้เนาะ อืม ก็จะทำให้แบบสนามพลังงานของทุกคนเปลี่ยนเนาะ คนที่ศึกษาเรื่องพลังงานเนาะ ตอนนี้เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ก็ ก็ ก็พยายามจะรักษาพลังงานดีๆของตัวเองไว้เนาะ เพราะว่า ถ้าพลังงานไม่ดีปุ๊บ หรือว่าภาษาพุทธของเราก็จะเป็นจิตตกนะ เป็นคนจิตตกกังวล ไม่สบายใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็จะทำให้สิ่งไม่ดีเข้ามาได้ง่ายเนาะ แล้วก็คิดแบบนี้ค่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าใครจะต้องเชื่อเนาะ แล้วเมื่อวานมีเรื่องเล่าค่ะ ทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วก็เดินไปเดินมาเนาะ เออ ด้วยความที่ว่าต้องไปเอาเลือดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อประสานงานเนาะ เผอิญแม่บ้านเขาก็ถูพื้นอยู่เนาะ เขาก็ถูแบบหลบๆแล้วนะ เออ มันเป็นจังหวะที่ว่าเราเดินสวนกับน้อง แล้วเราก็หลบไปจุดนั้นพอดี ก็ลื่นค่ะ ล้ม โอ้ย หัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> ไม่บอก ไม่มีใครช่วยด้วยนะ เขาหัวเราะกัน แล้วเขาก็ไปเรียกคนนั้นคนนี้มาดู ดูพี่เปิ้ลล้มสิ <laughs> เราก็บอก โอ้ย ก่อนหน้านี้คือมีน้องคนหนึ่งล้มค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ยืนหัวเราะ เออ เราก็ยืนหัวเราะ เพราะเราก็ไม่รู้ รู้สึกว่า เออ เราจะต้องช่วยเขาเหรอ อะไร เขาน่าจะลุกได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ พอ อุ๊ย มันเป็นกรรมจริงนะคะ พอแบบ พอเราล้มปุ๊บ เรานึกถึงหน้าเขาวันนั้นที่เขาล้มเลยอะ เออ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เราก็เลย เออ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่า <laughs> มันชัดมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยแหละค่ะ ก็พยายามคิดคิดดีกับทุกสิ่งนะ อันไหนคิดไม่ดีเนี่ยมันเร็วมากนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบตามทันเร็วมากเนาะ ตอนเด็กๆค่ะ เปิ้ลเคย ซื้อไอ้นี่อะอะไรนะข้าวข้าวเกรียบปากหม้อเนาะคนคนรู้จักเนาะที่มันเป็นตัวตัวใช่ไหมอ่าถาดหนึ่งก็จะได้สักแปดตัวสิบตัวอย่างเงี้ยเนาะ เอามากินกับเพื่อนอืมแล้วก็มีอารมณ์ค่ะอารมณ์อยากแกล้งเพื่อนนะ เขามีพริกใช่ไหม เชื่อไหม เปิ้ลอะเอาเอาเสียบคือมันจะเป็นแป้งแบบคือเราจำได้ว่าเราเสียบตัวไหนอะเพราะเราเป็นคนทำถูกไหมมันก็เหลืออยู่แค่ สองสามตัวเนี่ยนะเออ เราก็จะแกล้งเพื่อนคนนี้เออเราก็เลยเสียบเข้าไปนะเออ แล้วก็กินให้เขากินเลยนะเห็นเลยนะว่าเขากินอ่ะ เขาก็เฉยๆแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่เผ็ดวะบอกไม่เผ็ดเหรอบอกเขาบอกว่าทำไมถึงเผ็ดอ่ะ ก็ไม่เผ็ดนี่เราก็บอกอ๋อกินเผ็ดหรือเปล่าเออแล้วก็ เราก็เลยกินอีกตัวหนึ่งซึ่งเราจำได้ว่าเราไม่ได้เสียบนะตัวนั้นอะ ปรากฏว่าพริกอยู่ในเม็ดนั้น โอ้โหมันแบบ เนี่ยมันเป็นกรรมตามทันนะคะอันนี้คือชัดๆเลยนะเห็นชัดๆเลยคือเราจำได้ว่าตัวเนี้ยแต่ทำไมมันมาอยู่อีกตัวหนึ่งที่เราต้องกินอะ แล้วเราก็กินเข้าไปแล้วก็อื้อหือ เผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าบอกเนาะกลัวเพื่อนด่า <laughs> ก็แบบแอบไปคายอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็ชัดเจนมากนะคะก็เลยมาเม้าท์มอยให้เพื่อนๆฟังเนาะเออ ก็ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรขาดช่วงนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะพูดเรื่องความกลัวเนาะ แต่ถ้าใครฟังถึงคลิปนี้ก็อวยพรนะคะ ถ้ามีทุกข์ขอให้ พ้นจากความทุกข์โดยเร็วนะคะแล้วก็มีสุขเร็วๆคนที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ปรารถนาสิ่งใด พรใดอันประเสริฐที่ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมเนาะ ขอให้ไม่เกินกรรมด้วยนะคะพรนั้นขอให้สมปรารถนานะคะแล้วก็ขอให้วันหยุดนี้ทุกคนมีความสุข รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ